อืม
โอ้โห แม่งซื้อมาเป็นลังเลยไอ้สัส
แม่งเป่าด้วย
ใส่ไม่ได้
มันถุงมือมันใหญ่
โอ้ใหญ่ วันนี้รักษาหนึ่งวัน เล่นการ์ดอย่าง
อย่างถูกสุขลักษณะ
เออ เออแดกข้าวใช้มือเปล่าเล่นการ์ดใส่ถุงมือ
อืม วันนี้เราจะมา ตีการ์ดกันแบบ <laughs> เด็กอนามัยนะครับใครที่สงสัยว่าเราใส่ถุงมือทำไม ไม่มีคำตอบนะ
อยากรู้เหรอ ตั้งคำถามเอาเอง
<laughs> อยากรู้ใช่ไหมไม่บอกหรอกเดี๋ยวรู้
อืม โคตรเร็ว
<laughs> ไปสงสัย
เออ ไม่บอกหรอกให้งง
อืม สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้ออกคลิปช้านะครับ <laughs> เนื่องจากแต่ละคน ไม่ค่อยว่างกันแล้วก็ขาตั้งพังนะครับ
งาน งานมากันไม่หยุดเลย
<laughs> ใช่ งานจู่ๆก็โถมเข้ามาฮะ
กูจะจบอยู่แล้ว มันก็ไม่ให้กูจบ อ่าหก
หก เจ็ด
เจ็ดอืม
ไปแล้วจั่ว เดินจั่ว ไล่จั่วสกิลเบอร์เจ็ดมาลงแวนเลียเออช่องแวนเท่านั้น
อืม
เบอร์เจ็ดหายาซื้อเย่อย่างนี้ด้วย เรียงการ์ดแป๊บ
กูว่าของกูนี่สมมือขาดจากการ์ดแน่ สลีปโคตรคม
ขาดค่อยเปลี่ยน
มัน เออ มันคามิ
อืม คามิหรือคามิ
คามิ
ถ้าคามินี่แปลว่ากระดาษ
เออ แต่คามิ
<laughs> อ่าน
อ่ะจั่วไพ่
แล้วนารุคามินี่อ่านว่านารุคามิหรือนารุคามิ
อยากรู้เหรอ ถามเคเค อุ้ยชิว
มันจะกลายเป็นทั้งเทพเจ้าสายฟ้าและกระดาษสายฟ้าในเวลาเดียวกัน
ท็อปเจ็ด หากการ์ดติดไวเชอร์ หยิบยังก็ได้ขึ้นมือ
อืม
จากนั้นเอาการ์ดไปขว้างหนึ่งใบ
อืม ปาทิ้งไป
อืม เอาอะไรไปขว้างดีขว้าง
อืม
แปดพัน
ฮัลโหล
เปิดเช็คโนคริติคอลทิเกอร์
อุ้ยขี้โอ้ยยาซื้อสองตัวเลย
ผ่านเทิร์น
จั่วดิ
มาทางล่างหนึ่งล่างสองนี้
แย่แล้วอย่างนี้ไลท์สกิลคาร์บัสหนึ่งทิ้งมือกี่ใบก็ได้
ผมว่าถุงมือเราน่าจะทำอะไรมากกว่านี้นะ ใช้กับฟองน้ำ
อืม
ตามเป็นเครื่องมือ
ทิ้งสองเสิร์ชอิง
วัตถุประสงค์
ตามจำนวนที่ทิ้งไป อืม มีใสวีเซลครับกำลังรอร่างใหม่
อืม
ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้
คือมันจะยืนหมื่นใช่ไหม
ใช่ แถม
มันก็ยืนลำบากเลยดิ ยืนหมื่น
แล้วก็ในมันจะเน้นในเทิร์น
แต่ว่ามันก็แจกเสพได้อะไรตั้งแต่แรกเลย
ใช่ หนึ่งสองสามสี่บวกไปเท่าไหร่วะแปดพันอีมิงฮะ สกิลเดียวกันบอกว่าตัวเอง อ่ะ unit ของคุณในแวเรียที่ชื่อหน่วยรับเนี่ยบวกสองพันตอนนี้มีสี่ตัวบวกไปแปดพัน หมื่นหก
หมื่นหก สองพันแปด โอเวอร์เข้า
นี่อะไรไม่เจอ หมื่นหกหมื่นหกสามหมื่นสอง
โนกา
อุ้ยสามหมื่นสอง
โนกา
ผ่านเทิร์น
สแตนแอนด์ดอ ไลท์สกิลเมื่อลงสนาม
อืม
บาย
อ้าว
ดึงขึ้นมา
เว้ย
เก้าพันตีใส่ข้าง
เฮ้ยทำไมคุณทำอย่างนั้นแล้ว โอ้ยลำบากลำบน ไม่ให้ได้หรือไม่ ไม่ให้
โอเวอร์เข้า
เออ
โนทิกเกอร์ผ่านเถิน
ก็เทิร์นจั่ว จั่วไลท์พอดี <laughs> เอ็กเซลสองจั่ว
เกือบไม่รอด
แวนกดเลยดีไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอคิดอะไรสักครู่ มีสองท่าเล่น
ทีนี้การ์ดกูก็จะไม่เป็นขุยต่อไปแล้ว
ใช่แล้วผมได้ท่าเล่นแล้ว แวนสกิลคาร์บาโซบะ
อืม เกือบไม่มีเคาน์เตอร์บาร์แล้ว
เดี๋ยวเล่นได้ จิ้มสองตัวนี้ เสิร์ชจากหลุมหน้ากล่อง
อืม
สองใบ
สื่อจากบายนี่ฮาเลย ไอ้ที่เก่งล่ำ
เกิน ไหนแรงแล้ว อืม นี่แหละดี จากนั้นเข้าสกิลฮะ แอคทีฟ อาร์มอเก็บ
อืม กันโดนรีไทร์ได้ด้วยเก่งครับ
กันจากไหนวะ
หมายถึงว่าก็นี่ไง โดนรีไทร์ไปก็ยังเก็บของเล่นได้
อ๋อ เออ ขอโทษนะ ผมต้องอันเนี้ยคอนี่ แล้วอันเนี้ยมาคอหลังถูกแล้ว แล้วก็เก็บปุ๊บจิ้มหนึ่งตัว
อ่า
จิ้มมิ้งขาวได้รับชื่อนั้น จากนั้นนะ สกิลจาก G Zone มีชื่อเหมือนกันห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแวนตัวเองเป็นเกรดสาม ทำการโซบัส มาแล้วสไตล์ซูพิเรียบัตสไตล์ จากนั้น อ่ะ skill มี skill หนึ่งคือ ในการต่อสู้ที่ unit เนี้ย จนจบ เอ่อ จนจบ turn นี้ เนาะ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี turn นี้คู่แข่งต้อง call การ์ดจากมือมาการ์ดเท่านั้น แล้วก็ถ้าจะการ์ดขอมือห้าใบเฉพาะตัวนี้นะ
อ่า
อ๋อ เราจะตีละ
ตกใจหมดนึกว่าทุกตัวเขากาดห้าใบ
โอโอเกมเหอะ โดนแบนแค่เฮียวกาครับ ตัวอื่นไม่โดน
เออ
มีมิงห้าใบเนาะ มิงทุกตัวบวกไปหมื่นหนึ่ง ตีเลย สิบแปด ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อันนี้ก็บวกด้วยนะ มันไม่ใช่มิง
ปัดหมื่น
อืม ปัดหมื่นไร สิบแปด สิบแปด สามหก
สามหกรับแล้วสบาย
สบายไหมไม่รู้ สามหกอีกทีนึง เออ เดี๋ยว อุ้ย ครั้งนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะ แวนตี skill เมื่อตีครับ ไหน ตีโซน แล้วก็ stand อ่า จิ้มคนนี้ stand หน้าเหมือนนั่น วืบ อ่า ใช่ สองเจ็ด สองเจ็ดบวกเก้าพัน สามหก สามหกบวกหมื่นสี่หมื่นหกอ่ะ
ไม่ประกัน
คนนี้ได้ boost นะ ได้เช็ค หนึ่ง สอง สามฮิวฮะ ฮิวให้คนนี้
มันดาเมจคิดคอลติเกอร์ขี้พลังตอนอยู่ที่สองหมื่นเก้า
อืม สองหมื่นเก้าเลย สิบแปด สาม สองสาม สามสาม สามหก
รับ
สามหก
โนกะ
อ้าวตายเลย
ตาย ตายเลยให้ข้อหัวกาดไอ้สัตว์
อุ้ยไวจัด <laughs> สามล้วนฮะ ตัดไปเกมสอง
เออ
ตามมันที่เกมสองครับ อ่ะคอยเลย
สิบเก้า
โอ้โห ผมไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง สิบเอ็ดไปก่อนเลย
จั่วเก้าไลท์หนึ่งจั่วหนึ่ง
ตะกี้เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก
ผ่านเทิร์น
จัว ไลท์ จัว ควิกชิลยืมหน่อย
ชิวสิบสี่
แปดพันเลยมีแค่นี้ได้เช็ค
ข้ามกัน
หิ้วลงกัน
จั่ว
ผ่านผ่าน
ไลท์
อืม
คอให้ฮิตป่ะ
นี่ฮิตเทคว่ะเข้ามา
เช็ค
อืม ดอพลังแวน
ฮิตจั่ว
หมาย
ผ่าน
เทิร์นจั่ว อืม เราจะรีบคอไปเลยดีไหม
รีบคอเดี๋ยวกูเปิดสไตล์ทีเดียวบึ้มหมดเลย
อะไรกัน
เด็กอื่นเขาจะรีบเล่นได้แต่เด็กนี้คุณต้องดูก่อนว่าถ้าคุณรีบเล่นเมื่อไหร่คุณโดนกูเล่นต่อเลย
นั่นน่ะสิ
เออกูเก่งตามเรียอีกฝั่งอะเรียอีกฝั่งเยอะกูเก่ง
ปัญหามันคือตรงนี้แหละ เอาตีไปแค่นี้แหละ แปดพัน เจอเข้า
เฮ้ย เจอเข้าไม่เอากัน
เช็คดี นี่ไม่เจอ
เจอเข้าเทิร์นจุให้
ถ้าเป็นเด็กอื่นกูหวดไปแล้วเนี่ย
เออเมื่อกี้ยังไม่กล้า
อืม
เดี๋ยวมันลำเสร็จมันจะติดอืมขอ
ไดมิงกูศูนย์พัน
ท็อปห้าหาสามอ๋อกูบอเตอร์ขึ้นมา
คุณโตขึ้นมาเลยเว้ย
ตายสองหมื่นเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเผื่อเจอที่สี่
ปล่อย นี่ฮิวพลังแวนฮิวได้ด้วย
สองหมื่นคอร์ตบาร์ลบ
สองหมื่นอันนี้สิบแปด สองแปด สามสาม
สามสาม
สองลูก
สองโลกแวมคเชอร์แวมคเชอร์
อืม
ให้กูกำเฮียอะไรแวมคเชอร์เนี่ยอันนี้ไม่เข้าเข้าผ่าน
ทำไม่ได้เดียวเดียวนะ
เออ
จั่วดีไล่ด้วย อืม จั่ว ฉันมีท่าอะไรเล่นได้บ้าง เฮ้ย ได้นะเนี่ย ปึ๊บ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  ถ้าอย่างนั้นไปเลย มิ่งแดง ดีไหม ดี skill counter blast ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ทิ้งสามใบ search มิง สามใบ
อืม
อืม อืม
เดียงนี้กาดสดไม่ค่อยไหวเลย ต้องมานั่งรับเทค
อืม อืม ข้อ ข้อ skill เก็บหนึ่งตัว
อืม
เก็บมิงฟ้า กอบมิงขาวติดชื่อ skill เดิมครับ จาก drop เอ้ยจาก G zone soul blast มันกลับมาอีกแล้ว อืม Superior Strike
เล่นอยู่ท่าเดียว วัดกันเลยใครตายไม่ตายตานี้
ขนาดนั้นเลย หนึ่งสองสามสี่ มีสี่ตัว บวกไปเท่าไหร่วะ แปดพัน สิบหก ยี่สิบเอ็ด
ออกทิกแล้วสบาย
อันนี้ได้รับบูทด้วย
ชี้พลัง
เฮ้ย สบายจริงด้วย สามสอง
อีกลูกมา
สามสาม
อีกลูก โอ้โห
อืมหงายลูกแวน skill หงาย G zone จะการ์ดของห้ามือ
ไอ้กาดไอ้ที่
stand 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 ได้เช็ค stand อุ้ย พลังข้าง stand พลังข้างเดิม
ไม่ชี้
โอ้
โอ้โห
สิบอ่ามันสิบหก ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดอันนี้
สามเอ็ด สามสอง สามสาม ไล่ทีละฟัน
อันนี้
เป็นสามสอง อ่ะ สามสอง
พีจี
อืม สามสาม
พีจี
เย็ดเค มันกาดไหวผ่านเทิร์น
เกือบไม่รอด จั่วไพ่ Strike Generation
แล้ว
มาถึงเวลากูเอาคืนแล้ว
แล้วมิงศูนย์พันเลยหรือเปล่า
อืม สักครู่ เอาเลยโซบาร์หนึ่งหมายที่หนึ่ง
หมายเลย
ใช้แล้วสี่ใบ
เห็นสี่ คิดแป๊บนะ
ได้เลย
แปดทิ้งมือสองนะ เอาทิ้งสอง
โอเคตัวสองหนึ่งสอง สองหมื่นสามหมื่น ฮิตเทค
อืมน่าสนใจเข้าเลย
เช็ค เช็คคีพลัง
หนึ่ง สองโอ้ยเหี้ย
ฮิต จั่ว สิบสี่สองสี่
เออเป็นการดีกว่า
โอเค
สกิลบาร์ไหนทีแวนได้เทค จนจบ turn เมื่อเกรดเอ่อเมื่อ unit เกรดสามหรือต่ำกว่า อ่าถูก retire จากช่อง guardian จะ กลับใต้กองแทนแล้วก็
อืม
unit นี้บวกหมื่น
กลายเป็นสองพันเจ็ด
สามเจ็ด
ดีไทยจั่วบายหนึ่งบาย ทิ้งมือหนึ่ง <coughs> ทิ้ง โดด
มันโต้
จั่ว
ปล่อย
สองสอง
ปล่อย
ปล่อยเปิดเช็คดอทิกเกอร์
อืม
ดอพลังดอ สองแปดอันนี้ สามหมื่นแปด
ปล่อย
ฮิตเทค จั่ว
มาไหมมาไหม
ได้
มาไหมไหม
เอาไปนี้
เอ ซี เอ
สิบหก สองหก สามหนึ่งฮิตเทค
พี จี ไม่กดเทคเฉยๆคุยชิว สกิลครับ แวนได้รับกลับไปกอง
เฮ้ย บี พี จี ได้
วนพีจีเลย
ผ่าน
จะวนดักไว้ได้ให้ดูเลย
เฮ้ย
จั่วดิ เขามีแดมอยู่ที่ อืมจังหวะนี้กูจะเล่นอะไรได้
โอ้ยเผื่อไม่ฟื้น
มือเท่าไหร่ครับมือ
อืม สามหก เก้า
เฮ้ยสไตล์ไม่ได้แล้ว แย่แล้ว คอ คอ สกิล เจ็ตเบรกหนึ่ง จิ้มเนี่ย แปะ เสิร์ชมิงฟ้าสองตัว จบเทิร์นกลับไปกอง รีบดีไหมรีบดีไหมจังหวะนี้ อื
อืมสถานการณ์
มแวน บาสบาส จิ้มเนี่ย
โอเค
เหลือตัวเดียวแล้วแหละ
สถานการณ์พลิกเลย จากเป็นโดนชนกูห้าตอนนี้ชนห้าเท่ากูแล้ว
แย่แล้วอืม น่าใส่เพิ่มอีกสักใบ จะ <laughs> ตีแล้ว หมื่นสอง
ตีก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชายใจเย็น อืม
ถ้าอาบายก่อนหนึ่งตัว
อ๋อ
เรียกมาก่อนบายหนึ่งตัว อ่า ถ้าเลียมากกว่ากูอธิทาย
เอ๊ะถ้ารีไทาย ตัวนี้แล้วกัน
อืม อีกรอบเลย
จ้า
อืมบายบาย อืม กลายเป็นสี่หมื่นสอง อันนั้นเท่าไหร่
หมื่นสอง
เออ สองลูก เฮ้ยหมื่นสองโอเวอร์เข้า
โอเวอร์เข้า ออมี
อ้าว โล่งแล้ว
ไม่มีด้วย สิบสามยี่สิบสามสองคิ
ยี่สิบเจ็ด
เอ้ยผ่านเทิร์น
จั่วไพ่ กูจะทำให้มึงสิ้นหวังอย่างแท้จริง
แล้วตายเลยหรือเปล่า
ติดมีอะไรบ้าง ครับ อืมตะกี้เล่นกูดักหลอก
เดี๋ยว
เอาเก้า เอาสองเอาไปทิ้งไป
อืม
รีบแล้ว อ้าวเลียเหลือใบหนึ่งพอดีเลย
อะไรวะอย่าบอกนะ
ติดเลยไหมอย่างนี้
เฮ้ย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 
เอา
อ๋อไม่มันสไตล์คนละตัว
วีแม็กมึงตายไปแล้ว
ไม่รู้ได้ไงว่ากูตาย
แต่กูใช้ท่านี้มัน มันมันเขาเรียกว่ามันยุติธรรมกว่า มา หลายหน้าดู หลุมหนึ่งเรียนหนึ่ง คีสามตัว
ไม่เหลืออะไรแล้ว
สามารถทุกตัวขาดห้าพัน อ่ะเอานั่นก่อน
แวนบอกได้
เอาหนึ่งได้ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
โอ้ย
สิบเจ็ด
เฮ้ย เหี้ยกาดไม่พอ อืมเอือตาย
สัตว์เลยวะเขาจะมาสองอาลุกหมดเลยฮาโคตรเก่ง
โอ้โห
ดูสีไหนขี้ออกอดีขี้ออใครฮิวพลังไล่
ตีโว้ย